สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำเครปกรอบได้ง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะ แค่มีกระทะเทฟลอนก็สามารถทำเครปไว้ทานเองได้แล้วค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่ไส้ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ทั้งไส้คาวไส้หวานตามชอบใจได้เลย แล้วก็วิธีทำง่ายมากๆเลย มาดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะที่ใช้ในวันนี้ ดูอาจจะค่อนข้างเยอะแต่ว่าวิธีทำนี่ง่ายมาก แค่ผสมเท่านั้นเอง แล้วก็นำไปหยอดค่ะ เริ่มต้นนะคะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตามด้วยน้ำตาลนะคะ สี่สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นวานิลานะคะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ทำการตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ต่อมาเตรียมในส่วนของของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ เก้าสิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพด สิบห้า กรัม แป้งข้าวเจ้า สิบห้า กรัมค่ะ ผงฟูครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ รวมถึงเกลือ หนึ่งในสี่ช้อนชา จากนั้นก็ทำการ ร่อนเขาให้เข้ากันนะคะ พอร่อนในส่วนของที่เป็นแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการผสมให้เขาเข้ากันกับตัวไข่ค่ะ จากนั้นเตรียมในส่วนของของเหลวนะคะ ก็จะใช้นมสดค่ะ ใส่ลงไปที่ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสนะคะ เพื่อเพิ่มความกรอบให้เขากรอบนานขึ้น สาม ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็เติมนมนะคะ จนกระทั่งได้ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำปูนใสนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ ใช้เป็นนมสดล้วนๆเลยค่ะแล้วก็ทำการค่อยๆผสมนมนะคะลงไป แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ จนกระทั่งเป็นเนื้อเนียนเลยนี่นะคะ เขาก็เข้ากันเป็นเนื้อเนียนแล้ว หลังจากนั้นก็นำมากรองค่ะ เขาจะได้มีเนื้อเนียนยิ่งขึ้นเวลาที่เรานำลงไปทำเป็นเครปค่ะจากนั้นก็ทำการพักแป้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ ยิ่งพักไว้นานก็จะทำให้เขาเนี่ยเข้ากันได้ดีค่ะ เวลาที่นำมาหยอดก็จะง่ายขึ้นค่ะ ในระหว่างรอนะคะ ก็เตรียมพวกไส้ต่างๆที่เราอยากทำเลยค่ะ อย่างวันนี้ก็จะมีกล้วยหอม นูเทลล่า แล้วก็จะมีพวกลูกเกด มีไส้แยมนะคะ แล้วก็เป็นพวกปูอัด แฮม แล้วก็ชีสค่ะ ก็ตามแต่ที่เราชอบทานเลยนะคะ ทำเองก็จะสะดวกแล้วก็อร่อยตามที่เราชอบเลย เริ่มต้นนะคะ ก็ตั้งกระทะที่ไฟอ่อนค่ะ จนกระทั่งเขาเริ่มร้อนก็นำเนยนะคะ ไปละลายที่ผิวแล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดออกค่ะ จากนั้นทดสอบว่ากระทะเขาใช้ได้ไหมก็นำสเปรย์นะคะ สเปรย์น้ำฉีดลงไป และถ้าเขาเดือดระเหยออกไปก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะ ลักษณะนี้ได้แล้ว จากนั้นก็ทำการปิดแก๊สนะคะ เช็ดกระทะก่อน พอเราปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็ตักในส่วนของแป้งเนี่ยลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งทัพพี ก็ขึ้นอยู่กับขนาดที่เราต้องการจะทำนะคะ แล้วก็นำด้านก้นของทัพพีเนี่ยวนไปเรื่อยๆค่ะ วนให้เขาบางเท่าที่จะบางได้นะคะ สาเหตุที่ปิดเตาแก๊สในระหว่างที่เราหยอดเนี่ย เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำแป้งวนแป้งให้ทั่วนะคะ ทั่วกระทะ ถ้าเกิดเราเปิดเตาแก๊สแล้วก็เทแป้งเนี่ย เขาจะสุกเร็วแล้วก็ไม่สามารถที่จะจะกระจายได้ทั่วค่ะ นี่นะคะ พอได้ลักษณะแป้งตามที่เราต้องการก็จุดแก๊สใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการทำเครปจะต้องอดทนนิดนึง เหมือนอย่างเครปป้าเฉื่อยเขาก็จะใช้เวลาในการทำ ถ้าเกิดเราต้องการให้เขากรอบนะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนมากๆเลย ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบสอง นาทีค่ะ ไฟอ่อนมากๆเลย แล้วก็เปิดเข้าไปเรื่อยๆ อย่างลักษณะนี้พอเราเริ่มจุดแก๊สนะคะ เราก็ใช้ ตัว พายของเราค่ะ ในการปาดให้แป้งเขาเรียบขึ้นจากตอนแรกนะคะ นี่นะคะ แป้งเขาเริ่มสุกแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ หก นาทีนะคะ ที่ผ่านไปเราก็นำเนยค่ะ ไปทาบางๆให้ทั่ว แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ ดูที่สีของตัวแป้ง ให้เขาเริ่มมีสีออกเหลือง เราค่อยทำการใส่ไส้ค่ะ นี่นะคะจะสังเกตว่าที่ข้างล่างเนี่ยเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาล เราก็เริ่มทำการทยอยใส่ไส้ที่เราต้องการค่ะ วันนี้ก็เป็นนูเทลล่านะคะ ก็ทาไปเรื่อยๆ ถ้าใครใส่พริกเผาหมูหยองหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ตามชอบใจเลยค่ะ ก็ค่อยๆปาดนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องให้แป้งเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ คือเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วเราค่อยลงไส้ค่ะจากนั้นก็ใส่กล้วยหอมนะคะ ที่เราสไลด์ลงไปเลย โดยสำหรับเพื่อนที่ชอบความกรอบมากๆนะคะ พยายามทิ้งเขาไว้ให้นานๆค่ะ จนกระทั่งแป้งเป็นสีเหลืองนะคะ ค่อยลงไส้ แต่ถ้าใครชอบเครปที่มีลักษณะมีแป้งนิ่มหน่อย ก็สามารถที่จะลดระยะเวลาลงได้ค่ะนี่นะคะ ก็พลิกแป้งดู ถ้าเขาได้ความเหลืองตามที่เราต้องการแล้วลักษณะนี้ใช้ได้ก็ทำการพับเลยค่ะ ในช่วงแรกเขาจะยังนิ่มอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะพับได้ พอทิ้งเอาไว้สักพักเขาก็จะกรอบค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งชิ้น ง่ายมากๆเลยนะคะทำไส้อื่นกันต่อเลยค่ะ ยิ่งเรารอแป้งให้มีสีน้ำตาลก็จะยิ่งกรอบนะคะ อย่างลักษณะตรงกลางนี้จะกรอบมากเลย เราพยายามทิ้งแป้งไว้ให้นานๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะลองไปทำทานดูนะคะ รับรองความอร่อยเลย อย่างน้อยก็ไม่ต้องออกไปซื้อหน้าปากซอยได้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ